หมู Sindosegi อร่อยไหมลูก อร่อยเออ อ่า
วันนี้ถือฤกษ์งามยามดีค่ะ
ครับ ก็วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มานะครับก็เป็นเอ่อ new business นะครับเป็นธุรกิจใหม่ที่แบบเราเราชอบกินอ่ะเราเป็นสายแบบปิ้งย่างมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็บังเอิญว่าไปเกาหลีบ่อย แต่ก่อนก็ไปกับนิวเนี่ยแหละแล้วก็กินต้องกินแบบไปเที่ยวยังไงก่อนนอนต้องไปกินทุกทีเลย นะครับกินไปเจ็ดคืนก็กินเจ็ดคืนจนเรามีความรู้สึกว่า เหมือนมันอร่อยแบบมันติดใจอ่ะอยากจะเอากลับมาให้คนไทยได้ลองกินนะครับก็เลยก็เลยไปหาว่าเจ้าของเขาเป็นใครแล้วก็ไปดีลมานะครับเป็นแฟรนไชส์นะครับจนมาเป็น Sindosegi ไทยแลนด์ในวันนี้ครับ
เห็นว่าไม่ง่ายเลยเหมือนกันกับการที่เอาเข้ามาในไทยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือเขามันจะมีเรื่องของแฟรนไชส์นะครับก็จะมี หลักๆถ้าเป็นเรื่องของการก่อสร้างหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันไม่ยากเท่ากับเขาบอกว่า ประเทศไทยมีหมูพันธุ์บูร็อกหรือเปล่า
อ่า
ใช่สายพันธุ์บูร็อกตอนนั้นเรายังงงมันคือสายพันธุ์อะไรเพราะเราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องหมูเลยนะครับ เราก็เลยต้องโทรไปถามทีมของเราว่าเฮ้ยช่วย search หน่อยว่ามีซัพพลายเออร์ที่มีสายพันธุ์หมูบูร็อกหรือเปล่า
ค่ะ
จนกระทั่งเราหาจนเจอนะครับว่ามันมีมีปุ๊บเราก็บอกเขานะครับหลังจากนั้นเขาก็ได้บอกกับเราว่าโอเคงั้นตกลงเราให้คุณเป็นแฟรนไชส์ได้เราให้คุณเป็นตัวแทนในเมืองไทย พอเราได้รู้สูตรของอาหารเขาเนี่ยเราถึงขั้นต้องแบบตกใจเลยนะว่าแบบ เฮ้ยจะขายข้าวทั้งนี้มันต้องยุ่งยากอะไรขนาดนี้เขาบอกว่าอะไรก็ตามที่ทำยากๆทำนานๆผลลัพธ์มักออกมาดีนะครับการหมักหมูแต่ละชิ้นจะขายลูกค้าเนี่ย
อืม
ใช้เวลาอยู่ในตู้ dry age กับ wet age เนี่ย มากกว่าสิบห้าวัน
อืม
นะครับเราทำเอ้ยเหรอทำให้เรารู้สึกว้าว ทำให้เรารู้สึกว้าวกับตรงนี้ว่าอุ้ยเราไม่เคยเลยนะเราไม่เคยไปกินหมูแบบนี้ที่ไหนมาก่อน ยิ่งอยากได้เข้าไปใหญ่และสุดท้ายเราก็ได้มาครับ
ลงทุนไปเยอะไหม เยอะไหมคะ
อ่ะตรงนี้เหรอครับ
อ่า
ให้ทาย ให้ทายเล่นๆว่าเปิดร้านหมูกระทะเนี่ยใช้ตังค์อะไร
หลักสิบนะคะ
เอาป้อนหนึ่งคำก่อน
อันนี้
<laughs> เอาป้อนข้าวหนึ่งคำก่อนค่ะ
พรีเซนเตอร์นะคะ
ครับ
กินโชว์ไปหนึ่ง
อร่อยจริงไม่จริงจ้อแล้วลูก
อ่า
คือ ตึกร้าน โอเคร้านนี้สามสิบห้าล้านครับ
สามสิบห้าล้าน
ใช่ครับ
อืม
คือต้องบอกว่า Sindosegi พิถีพิถันในทุกรายละเอียดเลย
ค่ะ
แม้แต่ข้าวเนี่ยเขาจะต้องหุงเป็นชามต่อชาม
ค่ะ
สมมุติว่าเราทานหนึ่งคน ชามนั่นแหละหุงมาห้าคนก็หุงห้าชาม
อ่า
ใช้เวลาสิบนาทีต่อหนึ่งคน
ค่ะ เห็นว่าถ้าเกิดจะกินหมูจะกินแบบว่าพร่ำเพรื่อแบบตลอดตลอดก็ไม่ได้
ใช่ครับ ไม่ได้ครับเพราะว่าหมู
จะขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์เสร็จแล้วจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เอ่อหมู dry age เนี่ยมันใช้เวลาทำค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นมันจะเหมือนกับของ
ค่ะ
rare item
อืม
ก็คือมาสองคนได้หนึ่งชิ้น
ค่ะ
เพื่อที่ให้ลูกค้าท่านอื่นได้ลองบ้างแต่ทางร้านเราเนี่ยมีเมนูมากกว่า
อ่า
ยี่สิบแปด อย่าง
ค่ะ
นะครับซึ่งผมว่าก็อร่อยเด็ดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูสามชั้นตั้งได้ มันทำไมต้องตั้งได้ทำไมเพราะว่าการที่หมูสามชั้นจินตนาการเหมือนแปลงลบกระดาน ตั้งซ้ายขวาพลิกได้สี่ด้านจะกรอบทั้งสี่ด้าน
อ่า
แล้วไปชุ่มฉ่ำด้านใน
อ่า
อันนี้เราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันจนเรารู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นทีเด็ดเหมือนกัน
ค่ะ อ่า
นะครับ
ป๊าป๊าเมื่อไรจะขึ้นไปข้างบน
เราเรามีหุ้นส่วนด้วยที่เป็นแบบ professional ในเรื่องของอ่าการการทำหลังบ้านทำครัวทำอะไรแบบนี้ใช่ครับ
วางแผนธุรกิจคืนทุนเมื่อไหร่ดีคะ
คิดว่าหนึ่งปีน่าจะได้ครับ อ๋อป้อนข้าวก่อน
ต้องข่าวก่อนหนึ่งคำ
เมื่อไรจะขึ้น
อ่า
เมื่อไรจะขึ้นไปข้างบน
อ่า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ่า
อ่า ร้านเราชื่ออะไรนะ ชินอะไร
Sindosegi
Good boy Good boy
อ่ะอย่างวันนี้เองเราเห็นแล้วเนี่ยมันเป็นรูปเป็นร่างมันพร้อมเปิดแล้วความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างคะกับการทำมานาน
คือความรู้สึกมันมันตื่นเต้นมากๆเลยคือเมื่อคืนเนี่ยเฝ้าเขาก่อสร้างจนถึงตีสามเลยไม่ได้กลับบ้านกลับช่องเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับเราเราไม่เคยเปิดร้านอาหารแต่ว่าเรามีหุ้นส่วนที่เป็นมืออาชีพนะครับเราก็แบบเออเราก็อยากรู้อะว่าเออเฮ้ย
อ่า
มันจะเสร็จทันไหมในวันที่สิบหกอ่าธันวาแบบนี้นะครับเราก็ตื่นเต้นแต่สุดท้ายก็ทุกอย่างเสร็จพอดีเลย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
มาได้เลยครับพรุ่งนี้พร้อมเสิร์ฟทุกอย่างนะครับ
อ่า เชิญชวนหน่อยละกันค่ะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของสยามค่ะ
ครับก็ฝากสำหรับคนที่เป็นสายปิ้งย่างนะครับร้านเราเนี่ยราคาจับต้องได้นะครับและจุดแข็งของเราอีกหนึ่งอย่างก็คือ ผู้หญิงเวลาทานปิ้งย่างจะกลัวหัวเหม็นเวลาไปมุ่ยสระผมมาเนี่ย
ค่ะ
เราวางระบบการดูดอากาศ ไม่มีควันขึ้นมาเลยนะครับไม่มีไอ้ท่อยวงๆให้เกะกะสายตา ดูดตรงเนี้ยเราลงทุนไปกว่าสามล้านบาทเพื่อให้ลูกค้าตัวไม่เหม็นเวลามากินร้านเรานะครับแล้วก็หมูทุกอย่างเราพิถีพิถันมากๆรวมไปถึงข้าวทุกเม็ด
ค่ะ
ในร้านเรานะครับกับราคาที่ คิดกันนานมากนะครับว่าจะ แพงหรือถูกหรือตรงกลางสุดท้ายเราคิดว่ามีเจ็ดร้อยเข้ามากินร้านเราอ่ะได้ละอันนี้คือถือว่า ผ่านครับ
อ่าโอเคค่ะ
ป๊าป๊าเมื่อไรจะขึ้นไป
ร้อยค่ะ
ขอบคุณคร
ข้างบนั
บ
อะไรใจกล้าใจกล้าฟังหน่อย
อร่อยไหมอร่อยยังไงบ้าง
ช่วยบอกหน่อยว่าหมูเรามันอร่อยยังไง นุ่มไหม อ่านี่ขนาดแบบว่าย่างมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะปกติหมูย่างมันจะแข็งๆนะ โอ้โห
อ่า
แล้วข้าวเป็นไงข้าวเป็นไงนุ่มไหม
อืม
อ่า
นุ่มอ่า
แต่ที่ไหนนะไทก้า
ชื่อร้านชื่ออะไรนะชินอะไรนะ
บอกเจ
เออ
ยกนิ้วหน่อยได้ไหมยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อย
ยกยกนิ้ว
ยกนิ้วหน่อยเยี่ยมเอาเอาเอา
อย่างนี้เรียกชั้นอะไรชั้นอะไร
อันกู
ชั้นกูดเหรอโอเค
เออ
บอกพี่ๆมากินกันเยอะๆหน่อยเร็ว
โอเค
อ่ะบอกพี่พี่ๆมากินกันเยอะๆนะครับ
จะ
เชิญชวนหน่อยเชิญชวนหน่อย
ก็คือ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณค่ะ ไปเสร็จงานแล้วครับค่าตัวเท่าไหร่ค่าตัวเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
โอ้
อุ้ยทำไมแพงจังเลย
เอายังไงหมดเนี่ย
ทำไมแพงจังเลยลูกยี่สิบเลยเหรอ โอเคโอเคยี่สิบก็ยี่สิบ ขอบคุณครับ
เอาสื่อแล้วนะยี่สิบ
เดี๋ยวรอพี่เพชรกับ
จะขึ้นไป
หรือว่าเอาน้องเอามีน้องด้วยป้าจะได้
ได้เลยค่ะ